มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสักคน
คลิปนี้สนับสนุนโดยมารุช็อป
ใครที่กำลังมองหาแล้วกด game pass rate โคตรจะสูง rate ถึง สิบ เลยนะครับ มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และแบบอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็มีบริการเติม Roblox แบบ ไอ ดี Pass rate ห้า เลยนะ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ อย่าลืมใช้บริการกันด้วย โอเคก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกับกับผม Dinoz เหมือนเดิมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะ เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Grand Piece Online นะครับ ตอนนี้อัปเดต ห้า มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างแล้วนะเดี๋ยวจะแจกโค้ดด้วยอ่ะแจกโค้ดก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ที่เห็นมานะก็จะมีเป็นหน้าของหนึ่งโค้ดนะเออก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโค้ดเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ แต่ที่ผมเห็นคือหนึ่งมีโค้ดแค่โค้ดเดียวนะอ่ะจะได้เป็นทั้งหมด สิบหกไอ้ที่รีนั้นอ่ะไอ้ที่เอาไว้รีรีอะไรนะ ใส่ไปรีรีเผาอ่ะเออใส่ไปได้เลยนะครับอ่ะก็จะจะได้มาเนาะอ่ะ ก็โค้ดใหม่จะมีแค่นี้เนาะอ่ะสำหรับหนึ่งอย่างนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมหน่อยกันละกันนะครับอืม สำหรับที่เพิ่มเติมมานะก็คือจะมี bounty แสนสองอ่ะที่ตันตอนนี้นะครับค่าหัวจะตันแสนสองนะครับสองแสนสองห้าหมื่นเอ้ยสองแสนสองห้าพันแล้วก็เลเวลจะตันที่ห้าร้อยนะอ่ะเกาะใหม่จะมีสองเกาะบอสใหม่จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับผมเออก็เดี๋ยวจะอาจจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะว่าแบบมันต้องอะไรยังไงนะครับถึงจะได้เนาะอ่ะ แล้วก็ new weapon นะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม อ่าหก เจ็ด เจ็ดอันประมาณนั้นนะครับผมอ่ะไอเทมใหม่ก็อืม เยอะอยู่เออซึ่งคร่าวๆผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับผลใหม่จะมีประมาณสี่ผลนะโยมิพาวแล้วก็คาเกะแล้วก็โมชินะครับผมโอเคแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับก็นี่ที่ที่ผมชอบเลยก็นี่ครับตอนตอนตกแล้วมันจะมีอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะโอเค แล้วก็จะมีเป็น trading ใหม่หรือเปล่านะใช่ไหม น่าจะเป็นเกี่ยวกับเทรดดง trading อะไรอย่างนั้นนะครับผมเออ โอเคแล้วก็จะมีเป็นทางหน้าของ revamp อ่าผลอ่า มากุนะครับผมแล้วก็โกโลนะทำผลโมเดลผลใหม่นะครับประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูเกาะหน่อยแล้วกันนะครับว่าไปทางไหนเนาะอ่ะ ก็ที่ผมถามถามมานะครับมันจะไปแบบ อ่าผมขอขับเรือไปแล้วกันนะครับ เพื่อ ที่แบบเราจะได้ เอ่อเตมิน่าไม่หมดนะครับ เลยกัน จริงๆช่วงนี้เอาจริงๆไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราขับเรือแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทิศทิศ N E กับ E นะครับก็คือตรงมาได้เรื่อยๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้มันเร็วขึ้นให้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ถึงเกาะเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยอ้าวเป็นแบ็คบีฟ
โมเรียนแม่งโคตรโหด
ตรงกลางที่ N E กับ E ใช่ไหมใช่อ้าวไม่คิดว่าเครื่องอะไรอ่ะหมดเวลาสู้อ่ะ
ตอนนี้แบบอีมันที่เปิดเกมอยู่ตอนนี้เนี่ยกด
ไหนฮะ
อีทูจำได้ป่ะ
เวลาสู้หรือว่า
แอบนี่เก่าอ่ะเก่าเลย ถีบไว้เนี่ย
ตรงนี้ก็ไม่อ้าว
โอเคเหมือนจะถึงแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเออไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่นั่นเกาะอะไรวะนี่นะเดี๋ยวมาชมาขอเวลา ฮัลโหลจ่ายไปไหนอ่ะเนี่ยถึงถึงเกาะอะไรวะ
ระหว่าง E กับ N E
E กับ N E ได้คือผ่านผ่านเกาะอาราบาต้าได้ไหม
ผ่านเลย
เอาเลยไปเลยเนาะ
เออ
โอเคนี่ดอกจากบุ๊กหรือว่าดอกจากอะไรวะ
จากไอเนี่ยเร็ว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 มา
เอาเลยมาอ่านใจ
เฮ้ยเท้า ยามันขังอ่ะ
อยู่ไหมมันเป็นอีเวนต์มาเห็นเขาบอกอ่ะไม่รู้อ่ะ
มันก็ต้องเป็นอีเวนต์
มันเป็นอีเวนต์
ประตู ประตู ใครพาออกไปได้บ้าง เฮ้ยมีแค่ทางเดียวแล้วเหรอเนี่ย
ไปส่งมาเก็บคนเร็ว
ไม่ได้ บินผ่านช่องประตู ปิ้วโอเคผ่านจริงด้วย
ประเด็นแล้วว่าใช้คนถือด้วย
เฮ้ย มีคนออกทางเนี้ยออกไปได้ยังไง เฮ้ยเราเอาเมาส์เนี่ยผ่านช่องประตูนี้ ต้อง X เอ้ต้อง X ปีฉลาดดิไม่ฉลาดด้วย เอ้ามันออกไปได้ไง โอ้เนี่ย
ไม่ได้กาแฟแบบนี้ไว้ซื้ออะไรแบบนี้ มันมีรหัสผลแอคแล้ว จ่ายฟุตพีฟุตพีเท้าพลีขอเท้าหน่อย
อ้าว
จ่ายฟุตพีฟุตพีขอเท้าหน่อย จ่ายเท้าจ่ายขอเท้า
ออกไปได้ไงเฮ้ยในเนี่ย
จ่ายทำไมอ่ะ คืออะไร
มันได้ดาบมันอ่ะ
แต่ว่าไหน พูดง่ายบอกเลยได้ด่า
แต่มันไกลมากเลยปะเฮ้ยทำไมกูบินมา
ไกลมาก
มากเลยใช่ไหมไอ้กูบินมากูมาโคตรไกลเลยยังไม่เจออะไรเลย
ดูทรงแล้วสตามินาจะหมด
ไม่ไม่ขับเรือตอนนี้
อ๋อขับเรือมา
ที่ไหนตรงกลางตรงกลาง N E กับ E ใช่ไหม เฮ้ยเหมือนจะเจออะไรไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรกลมๆวะ
อีซื้อเราคุยพิเศษเลยจะได้ซื้อเราคุยพิเศษ
เฮ้ยมาได้ได้เจอแล้ว
โอเคก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเกาะนะครับคร่าวๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอ้ย คือมันอาจจะนี่อาจจะเป็น เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศของตัวเกมนะครับเออ อุ้ยหรือว่าฟ้าผ่าวะ น่าจะประมาณนั้นนะโอเคก็ถึงเกาะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แชะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกาะนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา save save เกาะกันแล้วกันนะ อ่ะ ยึบ spawn point แล้วก็อย่าลืมซื้อไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ เออมันจะเป็นแบบล็อกโค้ดพาเรามาเนาะโอเคสำหรับที่เกาะที่ผมรู้ตอนนี้ก็จะมีเป็นเกาะนี้นะครับผมแต่เกาะอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันไปที่ไหนเนาะโอเค เดี๋ยวมันมีมีเกาะมันมีสองเกาะใช่ เราขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงแล้วกันนะครับ อุ้ย นี่ คนอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวอาจจะประมาณนี้เนาะสำหรับทางมาเกาะแล้วก็พวกสรุปอัปเดตนิดหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ See you tomorrow goodbye good night ครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ see you.